สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่เยอรมันในหนังสือเล่มล่าสุดของดร.ธรครับ ตามรอยทางรักบาวาเรียเยอรมันเล่มหนึ่งคุยกับอาจารย์ธรและพี่เล็กกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็อีกไม่นานผมก็คงจะได้มาอัดรายการด้วยรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอะไรฮะ
สายสีส้ม
มันวิ่งตรงไหน
อ๋อที่มันมีสถานีอยู่ตรงอะไรนะบางขุนพรหมอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
ที่เขาติดป้ายบอกเราไม่เอารถไฟฟ้า
ใช่ก็อีกไม่นานก็คงจะ
10 ปี
เร็ว
เอาไม่ถึงเร็วไปเหรอ
BTS เกษตรที่ผมรอมาตั้งแต่
ยังเรียนไม่จบ
มันก็เกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะครับก็หวังว่าประเทศไทยคงจะก้าวหน้าต่อไปแม้ GDP ของเราจะ พี่เล็กรู้มั้งไหมว่า
จะอะไร
GDP เรากำลังจะ
เห็นว่า ช้ามาก
อะไรช้า
มันคือไอการโตของ GDP บ้านเราตอนนี้
เราไม่คำนึงถึง GDP
โอเค แล้วคำนึงถึง
GDH
GDH ก็แทบจะไม่เหลือแล้วมั้ง นะเราใช้วัดความงามกันใน นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับเที่ยวกับธรณ์ก็จะอยู่กับคุณผู้ชมต่อไประบบเรื่องเศรษฐกิจนี่ทำอะไรเราไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเราไม่เคยสะดุ้ง
เหรอ เราผ่านจุดที่ต่ำที่สุดมาแล้วใช่ไหม
เรายังอยู่บนต่ำจุดที่ต่ำที่สุด <laughs> มันไม่ใช่เราเรียกว่าผ่านมาแล้วเรียกว่าเราอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร5 ปีก่อนเราก็อยู่ตรงนี้5 ปีให้หลังเราก็ยังอยู่ตรงนี้
อ่ะงั้นต้องบอกใหม่ เราจะไม่ต่ำไปกว่านี้อีกแล้ว
ก็ใช่ไงเราอยู่นรกขุม7แล้วมันจะเป็นขุมที่8มันอย่างไหนเพราะฉะนั้นก็สบายนะฮะเพราะฉะนั้นจะตกต่ำติดลบยังไงก็เชิญบริหารกันไปเถิดเราก็ยังสามารถอยู่ของเราได้ต่อไปนะครับ
ครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นการต่ำไปกว่านี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องช่วยสนับสนุนรายการเราด้วยนะครับ
อาจารย์จะได้ไปเที่ยวต่อ
น้ำจับเปรี้ยง
โอ้โห
อันนี้ขวดนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
นะฮะ
เรายังกินกันจนถึงอาทิตย์นี้
เหลือก้นขวดเราก็ยังกินอยู่นะฮะสังเกตตึ๊ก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 
อันนี้หมดตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะเห็นว่าจะมีหัวเชื้อสีม่วงๆคาอยู่
อันนี้น้ำมันชัน
น้ำอัญชัน ผสมน้ำผึ้งผสม
ผสมมะนาว
กินก็ได้สระผมก็ได้
มะนาว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ อันนั้นอัญชันล้วนๆจานอันนี้มดขึ้น
เขียนคิ้ว อัญชันนี่ต้องเอาไปเขียนคิ้ว
อันนี้มดขึ้น
ลองเอาไปเขียนคิ้วน้องคนดีดิ
เขียนรูป นะฮะ มดขึ้นนะสิฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ยังมุ่งหน้าต่อไปนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเมย์เกริ่นนำไว้นะครับช่วงนี้เนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าพาคุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยเดินทางไปเยอรมันเพื่อแสดงศักดิ์ศรีแล้วก็ประสิทธิภาพของรายการเราว่าต่อให้มันไม่มีอะไรเราก็ยังพาคุณผู้ชมไปเมืองที่ได้ชื่อว่าค่าครองชีพแพงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้ นะฮะเพราะว่ารายการ
เยอรมันใช้เงิน
ยุโรป
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
40 นิดๆเนี่ย
ตอนนี้เริ่มแย่แล้วเงินบาทชักอ่อนนะพี่เล็ก
อ้าวเมื่อวานยังบอกว่ายังแข็งขึ้นมาหน่อยนึง นี่ลงไปกัน
หน่อยนึงคือ หน่อยไอ้ตอนที่บอกแข็งขึ้นมาหน่อยนึงนี่ขึ้นมาประมาณแค่นี้เวลาลงนี่ลงเท่านิ้วชี้ แข็งขึ้นนี่มันประมาณปลายเล็บนิ้วก้อยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นต้องตามข่าวให้ดีๆเงินมันเปลี่ยนกันเร็ว
เอาเลย นะครับ
ซึ่งก็ดีนะจะได้ส่งออกกันเยอะ
ก็ยูโรอยู่ที่40 นั่นแหละ
ส่งข้าวเหรอฮะ
ข้าวส่งไม่ได้
แล้วจะส่งอะไรออก
ส่งมือ
นายก
<laughs> ชอบไปนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยก็ดีฮะเพราะว่า เวลาเราฟังเราก็จะรู้สึกดีว่าส่งออกได้เยอะเพียงแต่ว่า อย่าลืม
ไม่รู้จะส่งอะไรออกไป
ไม่อย่าลืมอะไรไอ้ไม่รู้ส่งออกอะไรนะว่ากันไปแต่ไอ้สำคัญก็คือว่าเราต้องนำเข้า
อืม
นี่คือน้ำมัน
อืม
อันดับหนึ่งเลยนะ
ส่งออกนี่ผมไม่รู้ใครจะได้รับประโยชน์บ้างแต่ไอ้
อือฮึ
นำเข้าแล้วเงินอ่อนเนี่ยเห็นอยู่ชัดๆก็คือ
น้ำมัน
เป็นรถแล้วนี่
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
อือฮึ
เพราะว่าเป็นจักรยาน
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้รับแรงของเศรษฐกิจที่อาจจะมีการเปลี่ยนผันกันไปแต่ก็ช่างมันเถอะ
ในฐานะที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ
เพราะผมเป็นได้ทุกเชี่ยวชาญอะ
สรุปว่าเราจะเจอปัญหาเศรษฐกิจแล้วใช่ไหม
เศรษฐกิจไม่ใช่ เราเจอแล้วเจอมาตั้งนานแล้ว
งั้น
เพียงแต่ว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยมันดูฟู่ฟ้า
อืม
เพราะว่ามีทั้งรถคันแรก
อืมหืม
อืม
มี จำนำข้าวมีอื่นๆ
อืม ปีนี้คือปีที่เริ่มรับผลกระทบจากนโยบายต่างๆที่เขาทำมา ว่างั้น
เอ๊ะนี่มันรายการเที่ยวกับธรณ์นะฮะลืมไป
อ้าวก็ในฐานะที่อาจารย์ธรเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจหุ้นเป็นไงหุ้นวันนี้แดงทั้งกระดานเลยไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่เดี๋ยวพูดวันนี้อาจจะเขียวปีผมอาจจะ
อ่า
อ๋อ
กว่าจะออกนี่อีกตั้งหลายวัน
แฮปปี้ก็ได้
2 อาทิตย์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเลยครับเรื่องอื่นๆใดๆมาทำเศรษฐกิจธรให้รุ่งเรืองดีกว่า
ซื้อหนังสือเพื่อที่อาจารย์ธรจะได้เอาเงินไปโปะหุ้น
เศรษฐกิจ นะฮะก็อย่างที่บอก เกริ่นนำกันแล้วว่าตอนนี้เรากำลังตามรอยทางรักไปท่องเที่ยวเยอรมันกันอยู่นี่ก็คือเล่มแรกที่เอามาชิมลางเป็นแต่ว่าหนังสือของผมไม่เหมือนกับ
อือฮึ
พี่บัญชา
บัญชาไหน
เหมือนชาคามิน
อ๋อ
ผมออกเล่มหนึ่งผมต้องมีเล่มสองไม่มี
อันนั้นเขาตามรอยนายก
อ๋อไม
อืม่
เล่มก่อนหน้านั้นท่าน
2 ปี47ประเทศ
พี่บัญชาไปรับสุราอะไรในยุโรปสักอย่างหนึ่งแต่ของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า
อันนั้นเขาไปแบบคนเหงา
ผมก็เหงา
ไป เจอตรงไหนนั่งร้านชิวๆนั่งรำลึกความหลังของเขาไปเรื่อย
มันถึงเจ๊งไงฮะ
อืม
ก็รำลึกเฉยๆเล่นซัดโต๊กๆมาด้วยมันก็เลยไม่ว่าอะไรพี่บัญชานะครับขอบคุณพี่บัญชามาตลอด ยังไงก็ตามเนี่ยหนังสือที่แสนจะดีของผมเนี่ย จะสามารถจับใจคุณผู้ ชมได้ไหมเหตุว่า
เล่มนี้จุดเด่นของเล่มนี้คืออะไรนะ
8 ปี
8 ปีใน
8 ปี30 50 วันเพื่อการเขียนหนังสือ2เล่มเขียนอยู่ชัดๆว่ามันเจ๊ง
คืออันนั้นมันก็ได้เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวไง คือตอนนี้ก็คือ
ไปแล้วไปอีกนี่บางแห่งไปทับกัน 2-3 หนน่ะ ไม่เรียกประสบการณ์ก็จะทำหนังสือให้ดี
เพื่อ แต่ผมเชื่อว่าไปครั้งแรกๆก็ไม่ได้คิดจะทำหนังสือไม่ใช่เหรอ
ทำคิดทุกครั้งเลยเกิดมา
วางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะไปไหน
ตั้งแต่ไปเที่ยวยังไม่เคยมีครั้งไหนในโลกนี้ที่ไม่เคยคิดตั้งแต่
อืม
ไม่มีทริปไหนที่ไปแล้วแบบว่าฉัน
ครั้งแรก ไอ้สมัยก่อนที่ไม่เคยคิดตอนเด็กๆอยู่เนี่ยตอนนี้ก็งัดเอาประสบการณ์มาขายใหม่ เขาเรียกรีไซเคิลวนไปวนมา
ถามจริงๆตั้งแต่เขียนหนังสือมาทุกเล่มเอาแบบชอบจริงๆเลยนะ เล่มไหนบ้างที่ชอบที่สุดอย่าบอกว่าเยอรมันเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นการขายวันนี้อีก
ก็จริงๆมันก็ต้องเป็นการขายวันนี้ <laughs> นี่มันรายการขายของอยู่ชัดๆมันจะให้มันอะไรก็หลายเล่มอย่าไปสนใจเลยตรงนั้นเราเที่ยวเยอรมันกันดีกว่าผมเขียนผมชอบทุกเล่มยิ่งเล่มไหนพิมพ์ครั้งที่2ผมยิ่งชอบใหญ่บางเล่มพิมพ์ 3-4 ครั้งเนี่ยโอ้
ชอบที่สุดเลย
ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกนะเป็นหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับก็อย่างที่เราทราบพี่เล็กยกปกขึ้นมาดู
อ่า
ปกมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคุณผู้ชมไปปรับจอทีวีของคุณเอาเอง
เดี๋ยวมันจะชัดกว่านี้
ครั้งหน้าภาพจะสีสวยสดใสมากกว่านี้นะฮะอันนี้เป็นเหมือนเป็นดราฟต์เฉยๆนะฮะก็หน้าปกจะหน้าตาเป็นแบบนี้เรื่องของเยอรมันบาวาเรียเนี่ยมี
หลังอ่าฮะ ด้านหลังด้วย
สองเล่มนะครับก็มีทั้งเล่ม1และเล่ม2อย่างที่อาจารย์บอกฮะว่า8 ปีที่เดินทางไป3ทริป50 กว่าวัน สั่งสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวเรื่องราวทั้งหลายมาถ่ายทอดในเล่มนี้แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อครั้งที่แล้วว่า เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ตั้งใจเอาไว้ในครั้งแรกๆของการเขียนหนังสือแต่ว่ากว่าจะมาได้เป็นรูปเป็นร่างก็เพิ่งจะมาวันนี้เอง
อยากเขียนให้ดีไงของดีมันต้องละเมียด
อันนี้ฟังดูโทษนะฟังดู แหลๆยังไงไม่รู้
ดูดิ
สังคมอยู่มันเดี๋ยวนี้มันต้องแหลแล้วนั้น
อ่ะคราวที่แล้วเรา โอ้เดี๋ยวบอกก่อนใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะโทรศัพท์ไปถามได้นะครับที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ราคาปก390แต่ว่าถ้าสั่งซื้อผ่านรายการเที่ยวกับธรณ์ตรงนี้จะเหลือ320และถ้าคุณเป็นสมาชิกของ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ด้วยก็จะลดไปอีก 10% นะฮะเพราะฉะนั้นสิทธิพิเศษของสำนักพิมพ์การเป็นสมาชิกของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าสมัครไว้ก็ไม่เสียหาย
อือฮึ
ถ้าสมัครเองตอนนี้มีเปิดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
รู้สึกจะให้ส่งสลาก
สลากเกียวสลายเนี่ยเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
นะฮะลองไปถามก็ดูแล้วกันว่าซื้อหนังสือเท่าไหร่ถึงจะได้การเป็น
อือฮึ
member อัตโนมัติหรือสมัครสมาชิก100หรือ150ผมไม่แน่ใจ
อือฮึ
คุ้ม
นะเพื่อที่จะเอาไปลดในการสั่งซื้อหนังสือถ้าคุณเป็นคนชอบอ่านหนังสือสมัครสมาชิกไว้จะคุ้มกว่านะฮะก็จะเหลือถ้าเป็นสมาชิกเหลือไม่ถึง300และราคานี้รวมค่าจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยปกติค่าจัดส่งพวกนี้ก็ต้องมี 20-30 บาท
ใช่
ใช่
น้ำหนักชั่งตามน้ำหนักอยู่แล้วครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นลองโทรไปสอบถามดูฮะ 082
เขาต้องชั่งน้ำหนักจานเวลาส่ง
คล้ายๆทุเรียนนะ
<laughs> จริง
082-782-8353 อย่าเพิ่งคุยกันฮะและ 082-782-8356 นะครับเป็นเบอร์ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ๆอือฮึ
facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับ
โทรก่อนได้ก่อนนะครับ
โทรทีหลังก็ได้เหมือนกันนะฮะ
เอานะ
โอ้
หนังสือเพิ่งพิมพ์ฮะ
เราไปเที่ยวเยอรมันกันดีกว่า
ไปดูภาพกันต่อครับว่าครั้งที่แล้วเราเห็นปิ้งไส้กรอกกันอยู่
อ่า
3 ไม้ 20
นั่นไส้กรอกตลาดบางกะปินะมั้งน่ะ
อีสาน อ๋อไม่ได้เหรอ
ภาพ
มี
เนื้ออะไร
pop-up ขึ้นมาเลยฮะ
มันมี
เนื้อหนูเหรอ
นี่
ใส่แป้งเยอะๆอืม
โอ้หยุดก่อนหยุดก่อนไส้กรอกเยอรมันนะฮะมีชื่อเสียงมากซึ่งอย่างอันดับแรกเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่ามันมีชื่อเสียงมากอยู่แล้วอันดับที่สองก็คือเวลาเรากินไส้กรอกรวมมิตรตอนที่สั่งเบียร์มา มันจะมีความแตกต่างกัน
อืม
ไส้กรอกเยอรมันนี่เขากินกันจริงๆไม่ต้องกินกับเบียร์ก็ได้กินกันเลยก็ได้
กินให้อิ่มเลย
กินแต่ละแท่งพี่เล็กสังเกตเขาเรียกดุ้น
<laughs> ใหญ่
มันจะยาว
อ่า
มันมีหลายแบบซึ่งน่าเสียดายที่สำหรับคุณผู้ชมรายการที่ตอนนี้ผมจำไม่ได้แต่ในหนังสือผมมาเขียนผมอธิบายเรื่องไส้กรอกทั้ง 3-4 หน้ามันจะมีแบบเนื้อสับมีแบบนู่นแบบนี้ต้องเรียกให้ถูกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งหมดนั้นผมรู้หลัง
อืม
เคยเห็นกรรมวิธีของการมาเป็นไส้กรอกไหมฮะ
จากผม ก็วัวมา
แล้วก็ลงไปในเครื่อง
มันก็บดจู้
วัวนี่ไม่ใช่เนื้อวัวนะฮะวัวทั้งตัวเนี่ยแหละฮะ
ก็ช่างมันวัวเกิดมาตาย
เอาทั้งข้างในข้างในอุ้ยเขาต้อง
ไม่
แยก
ลงไปเลยทั้งตัว
โอ้ลงหม้อ
ทั้งตัวฮะแล้วไม่มีการถอนขนไม่มีอะไรทั้งสิ้น
บ้าเลย
นี่
เดินลงเครื่องไปเลยบืด
เดี๋ยวไปเชื่อคุณเมย์นะฮะเพราะว่าไส้กรอกพวกนี้ส่วนใหญ่ใส่แป้งหมดเลย
ต้องผสมแป้ง
ผสมหมดเลย
อืม
เอากลิ่นวัวใส่เข้าไปยังไงก็ตามนะฮะไส้กรอกเยอรมันสังเกตนะคุณผู้ชมมันจะยาว
ครับ
อ้าว
หยุดก่อนกลับไปไส้กรอกนึกบอกว่าอย่ารีบ
เดี๋ยวกลับไปไส้กรอกก่อน กลับไปไส้กรอกกันฮะ
เรา จับกับหยุดนะหยุดตรงกองเนี่ยมันจะดูหิวหลักการ
อืม
ง่ายๆนะฮะก็คือไส้กรอกพวกนี้เนี่ย ปกติเขาจะไม่กินแบบ เดี่ยวๆเขาจะต้องใส่ขนมปัง
อ่า ครับ
ใส่ขนมปังตรงกลาง
เหมือนฮอทดอก
ใช่แต่มันไม่เหมือนฮอทดอกเพราะว่าฮอทดอกนี่ไส้กรอกกับขนมปังจะยาวเท่ากัน
อืม
เขาเยอรมันนี่ไส้กรอกจะยาวกว่าขนมปัง2 เท่าจะเอามา2ด้านเหมือนคาราบาว
โอ้ โห
มันโค้งมาเป็นเขาแล้วก็ กินก็ต้องแทะซ้ายเข้าไปแทะขวาเข้าไปบางทีก็จะเป็นไส้กรอกเนี่ยเห็นยาวๆไหมเขาจะขดเป็นวงกลม
อืม นะฮะเหมือนไส้อั่ว
เป็นแค่ไส้อั่วใช่แล้วก็มาวางแบบแฮมเบอร์เกอร์
อืม อ่า
แต่เขาจะไม่ใส่อะไรนะใส่มัสตาร์ดอย่างเดียวแต่ไม่มีพวก
ครับ ซอสอืม
ผักเผือกอะไรนะฮะเขาวางแล้วก็ซัดมัสตาร์ดแล้วก็กิน
อืม
มัสตาร์ดเขาเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยผมชอบอะไรก็ฟรีๆผมชอบทั้งนั้นนะบีบซะเกือบหมดนะ
เขาเป็นขวดหรือเขาเป็นซองให้
อ๋อมัน
เป็นบวกเป็นขวดเลยพวกนี้ร้านแผงลอย
คือ เอาแผงลอยไงเติมได้เท่าไหร่ก็ได้อืม
ใช่ซับซะเต็มเลยคราวก่อนญี่ปุ่นถึงกับร้องอู้ มันใส่
<laughs> จะโดนตีจะไม่มันใส่
ผมซัดมะเขือเทศซอสมะเขือเทศมันหมดขวดเลย ต่อครับต่อไส้กรอกจบแล้วอย่าคุยกันมากหิวครับ
มันมีสองสีนะอาจารย์
มีหลายสีเลยพี่เล็กอยู่ในหนังสือฮะต้องไปอ่านเอาเองมันจะมีรูปแบบต่างๆของการทำไส้กรอกวิธีการกินไส้กรอกค้นมาโดยละเอียดยิบมันจะอ่านแล้วจะน่ากิน
อืม
หยุดนิดนึงครับ
อันนี้เช่ารถไปเอง
นี่เห็นไหมนี่ดูจอเขาต้องจอสีอ่ะ
อืม
จอสีเปิดดึง
อันนี้จอมันเลื่อนขึ้นมาจากคอนโซลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่กด พอสตาร์ทรถปื๊ดนี่ก็ดึงตืดไม่อันนี้ออดี้
อันนี้ BM อะฮะ อ๋อ
รุ่นนี้ top เลยชอบมากเพราะว่าออดี้รุ่นนี้เนี่ย
เมืองไทยก็ทำได้ฮะโตโยต้าก็ทำได้
เมืองไทย มันคนละแบบกันไหมอันนี้สั่งบนจอก็สั่งนะคู่กันเลย ไอ้จอเล็กเนี่ยเอาไว้ให้คนข้างๆดูกับดูแผนที่ส่วนจอนี่จะบอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนจอหน้าปัดเราเลยมันจะยิงเลยว่ามัน
อ๋อ GPS อือฮึ
GPS อย่างปกติ GPS มันจะขึ้นจอเล็กอย่างเดียวไง
ครับ
อันนี้ขึ้นจอใหญ่ด้วยขับง่ายมากออดี้จริงๆผมชอบนะฮะ
เอาไหมทำในเมืองไทย
โหพี่ ต่อครับต่อ ก็จะเห็นเห็นไหมฮะเห็นในออดี้มีจอทั้งหน้าจอผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมเที่ยวเยอรมันเนี่ยผมจะเช่ารถขับเพราะว่า มันสะดวกกว่า
อันนี้ขับเองเหรอฮะ
ขับเอง
แล้วใครถ่ายอ่ะ
ขับเองถ่ายเอง
ก็ได้เอง
โอ้เก่งมาก
กล้องมันอยู่ตรงนี้ใครจะถ่ายได้
ก็ขับมือเดียว ผมขับเงี้ย
อืม
ทำไมอ่ะ
เวอร์
เวอร์แว่นะ จริง โอ้ยมันต้องเลือกแค่นี้กิ๊กๆนะฮะ
ระดับ
โอ้นี่ที่ไหนเป็นไร
แฟรงก์เฟิร์ต
ผิด เราเริ่มต้นจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมเช่ารถมาจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ขับมาที่เมืองนี้นะฮะเขาเรียกเมืองวูสบวก
<laughs> อ่า
วูสบวก
วูสบวก
โวฟบวก
วูสบวก ประมาณนั้นนะบวกบวกกันเลย
อืม
โวฟบวกฮะ
เหมือนเนี่ยนะ
นั่นน่ะ
หยุดนิดนึงหยุดไม่ผิดหรอกหยุดนิดนึง
มันผิดนะฮะ
กว่าจะถึงก็ดึกแล้วนะ
ผม
กว่าจะถึงก็เย็น
จากแฟรงก์เฟิร์ตมาวูสบวกมันเป็นเส้นทางถนนเขาเรียก Romantic Road
อ๋อ
Romantic Road คือเป็นถนนที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปและเป็นถนนในฝันของ คู่ฮันนีมูนบ่าวสาวของประเทศไทยรู้เปล่าสินสอดต้องกี่บาท เดี๋ยวนี้เขามีโปรแกรมคำนวณสินสอดนะไม่เคยอ่านนะนี่เฟซเฟิร์สไม่อ่านเขาจะมีคำนวณให้ว่าสินสอดเราต้องเท่าไหร่สินสอดค่าคำนวณเฉลี่ยโดยที่มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเรียบร้อยของชายไทยที่จบมาแล้วทำงานมาไม่เกินประมาณสัก5 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 760,000
อืมแล้วเห็นเขียนเรื่องสินสอดอยู่เนี่ยฮะ
นะเก่ง
อืม
อะไรก็ได้เขียนแล้วขายอ่อยๆไปเมื่อกี้เขียนสินสอดมาจะได้ดึงเรื่องมาหาฮันนีมูนกลับมาที่ Romantic Road ทำไมถึงชื่อ Romantic Road นะฮะ Romantic Road เนี่ยเริ่มตั้งแต่เมืองทางตอน ในบาวาเรียเหนือบาวาเรียไปแล้วก็วิ่งทะลุบาวาเรียจนไปจบที่ปราสาทนอยชแวงสไตน์
อืม
มีเมืองอยู่ในเส้นทางเมืองหลักๆใน17 เมือง
อืม
มีหมู่บ้านเล็กๆอีกนะฮะเขาเรียก Romantic Road เนี่ยก็เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยที่แพ้ แต่ก่อนก็ไม่มีแต่พอแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยพวกเยอรมันเข้ามาเยอะเยอรมันชอบขับรถ นะฮะก็เลยใช้รถเยอะก็เลยกลายเป็นเส้นทางถนนสาย Romantic Road ขึ้นมาเป็นถนนผ่านชนบทไปเรื่อยๆบางทีก็มีไฮเวย์บางทีก็มีชนบท
ถนนดี เหยียบกันเท่าไหร่
พี่ แล้วก็เราพูดถึงเยอรมันอยู่นะพี่ไม่ใช่ทองหล่อ
สู้ถนนที่ย่างกุ้งได้ไหม
เอาทองหล่อเลยอะ ทองหล่อถนนจริงๆของเมืองไทยปุหมดเลยผมรถผมจะพังในหลายวันฝาท่อหายไปทั้งอันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพถนนเลิกคุยกันเรื่องนั้นนะฮะ ป้ายเป้ยบอกทางชัดเจนเราสามารถขับไปแล้วก็จอดไปได้
อืม
ซึ่งเส้นทางแรกเนี่ยเรามาที่วูสบวกเพราะว่าวูสบวกเนี่ยเดิมทีเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกกันว่าเป็นเมืองท่าเมืองหลักของเยอรมันในเขตบาวาเรีย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยฮะมันยุโรปเนี่ยมันมีประวัติยาวเริ่มตั้งแต่อาณาจักรโรมันเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อน อาณาจักรโรมัน 2,000 ปีก่อนเนี่ยพอโรมันโดนเสื่อมสลายไปเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกว่าต้นตระกูลเรามาจากโรมันโรมันมันต้องเป็นเทพนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีอาณาจักรตามมาเขาเรียกว่า
อืม
Holy Roman Empire
อืม
ภาษาไทยจะใช้คำว่าอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะฮะพระสันตะปาปาก็มีอำนาจผ่านมาทางนี้คือเน้นทางเอาศาสนาคริสต์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อือหือ
ในเมืองต่างๆในแคว้นต่างๆพวกนี้เนี่ยมากกว่า300แคว้นตอนนั้นยังไม่รวมเป็นประเทศก็เลยกลายเป็นเมืองที่อยู่ในอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่จำเป็นว่า ต้องขึ้นตรงกับพระสันตะปาปา
อืม
โดยตรงนะฮะเพียงแต่ว่าเหมือนกับเมืองประเทศสลาดหลวมๆพวกนี้แต่ก็คือพระสันตะปาปาก็สามารถที่จะ
อืม
ช่วยส่งมาที่เจ้าเมืองหรือแม้กระทั่งมีจักรพรรดิแห่งจังหวัดจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยวูสบวกถือเป็นเมืองหลักแห่งหนึ่งอาณาจักรหลักแห่งหนึ่งที่ดูแลพื้นที่แถวนี้ได้ภาษีได้อะไรต่ออะไรก็เลยกลายเป็นเมืองที่เจริญขึ้นมานะครับมีเจ้าเมืองเขาเรียกว่า Archbishop เจ้าชายบิชอปนะฮะคือ
เป็นตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งที่เป็น
Archbishop เนี่ย
เดิมทีเป็นบิชอปบิชอปก็คือเป็นบาทหลวงเฉยๆแต่ถ้าเกิดเป็น Arch
โดนแทงเข้าไปเลยอาร์ค
ประมาณนั้นนะแต่แพงดีนะเพราะว่า Archbishop เนี่ยเป็นทั้งฝ่าย เขาเรียกอะไรวะฝ่ายศาสนาแล้วก็ฝ่ายปกครอง
อืม
รวมเข้ามาเลยนะฮะ
อ๋อ
เป็นได้ทั้งอะไรนะฆราวาสแล้วก็
อืมอืม
อะไร
ดูแลเมืองเลย
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ก็คือมีอำนาจสูงคลุมทั้งหมดเลยนะครับเพราะงั้นวูสบวกก็ที่เรามาวูสบวกเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองสวยเมืองเก่าแล้วก็จะมีอะไรต่างๆเยอะนะต่อเลยครับ
อืม
ผมพอมาถึงปุ๊บผมก็จอดรถครับแล้วก็พา
ที่จอดรถหายากไหมจาน
ไม่ยากถ้ามีเงิน
อ๋อ
เงินหยอดเข้าไปเดี๋ยวก็ได้ง่ายเองแต่ผมไม่เข้าหลัง4 โมง มันปิด <laughs> เหมือนเข้าใจไหมมิเตอร์มันปิดนะพอมิเตอร์ปิดแล้วก็เสียบชั่ว ไม่ต้องจ่ายตังค์ไงตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง4 โมงเย็นจนถึง8 โมงเช้าไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อ
ฉลาด
โอ้เรื่องปกติ นี่มาแล้วมาแล้ว เราก็เข้ามาเที่ยวช่วงที่ผมมาเที่ยวเนี่ยเป็นช่วงตลาดคริสต์มาสเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยก็จะมีขนมเยอะแยะนะฮะ
อ้าวเมื่อกี้ผมเห็นเป็นไส้กรอกไม่ใช่เหรอ
ก็ไส้กรอกก็มีขนมก็มีอยากกินอะไรขนมเยอะมากมันจะเป็นแผงลอยแล้วก็จะมีขนมสวยๆไม่มียี่ห้อต้องกินแผงลอยไม่มียี่ห้อซัดเป็นตามแผงแต่เมืองแต่ละเมืองจะมีแต่ละแผงไม่เหมือนกัน
ไส้กรอกอ่ะสรุปไส้กรอกต้องยี่ห้ออะไรฮะ อ๋อเขาทำเองเลยใช่ไหม
รสชาติต่างกันทำเองฮะไส้กรอกพวกนี้
บดวัว
ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเมืองพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องลองคิดถึงว่าอากาศที่ผมเดินอยู่ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณแค่ประมาณสัก 7-8 องศา
โอ
โอ้
6 องศาก็นี่ยังใส่เสื้อโค้ทกัน
้ย
อืมใช่หนาวแล้วครับ
นะ หิมะไม่ตกกำลังดีนะฮะ
อืม
แล้วต้องมีเบียร์ด้วยป่ะ
โอ้โหเขาไม่กินเบียร์กัน
เอากินอะไร
ก็ต้องกินไวน์ร้อน เดี๋ยวอันนี้ให้เดินดูบรรยากาศว่าให้ดูบรรยากาศว่าของกินนี่มีเพียบของกินเยอรมันมีปัญหาอยู่นิดเดียวไม่เหมือนของกินญี่ปุ่นเพราะของกินญี่ปุ่นมันจะน่ารักกุ๊กกิ๊กของเยอรมันมันก็ดูดีแต่มันอันเบิ่มเลย
อืม
กินให้อิ่มทีเดียวเลยเงี้ย
กินขนมชิ้นเดียวผมว่าตายแล้วแต่ละชิ้นนี่มันเบิ่มมากเลยคือไม่เข้าใจว่ากินอะไรกันนักหนา
อันเหลืองๆนี่อะไรฮะ
โบสถ์เมืองนี้จะมีโบสถ์เล็กๆน้อยๆมีศิลปกรรมของสายหลายยุคสมัยทั้งเรเนซองส์ทั้งโรมันทั้งบาโรกหลายหลายอย่างปนๆกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเดินดู
อืม
มันจะมีศิลปะหลายหลายหลายสไตล์ปะปนกันแล้วก็บรรยากาศของเราก็คือมีตลาดลองคิดภาพตลาดที่มีแผงลอยประมาณสัก200แผงแบบเยอรมันสะอาดเอี่ยมไม่มีแบบน้ำครำหรืออะไรแล้วเราก็เดินไปตามแผงแต่ละแผงแล้วรอบๆของเราเนี่ยก็เป็นตึกในลักษณะนี้ตอนช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกซึ่งตกดึกนะฮะเพราะว่าหน้าหนาว2
อ๋อ
ทุ่มอย่างเงี้ยตอนนี้เดินอยู่ประมาณทุ่มเกือบ2 ทุ่มแล้วเพราะฉะนั้นบรรยากาศรอบเมืองเนี่ยก็จะมันจะคล้ายๆกับว่าเดินไปในฝันยิ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมกำลังแต่งงานหรือแต่งงานแล้วหรือได้มรดกจากพ่อตามาก็ควรจะพาลูกสาวของพ่อตาได้แก่เมียคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวซะบ้างเพราะไงๆก็ได้มรดกเข้ามาแล้วอาจจะเจียดเงินส่วนหนึ่งที่เราไม่ถลุงหมดเนี่ยพาลูกสาวของพ่อตาเราไปเที่ยวนะครับ
ซึ่งเป็นแนวทางที่อาจารย์ใช้อยู่
ผมไม่เคยได้
ไม่ได้มรดก เป็นไปได้ยังไง
เพราะว่าพ่อตาผมยังอยู่
อ๋อ
เข้าใจนะเพราะฉะนั้นที่มองไปรอบๆนะฮะก็คือ
บท
ก็เนี่ยพี่เล็กมันคือมันไม่จำบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง
อืม
เนี่ยเสียดาย
วิ่ง
อ่าฮะฮะฮะค่อยๆเดิน
เสียดายที่ คือแค่ภาพมันไม่สามารถบ่ง
อืม
อารมณ์ความรู้สึก
มันต้องอ่านหนังสือ
ลมเย็น
อืม
มันต้องอ่านหนังสือมันถึงจะให้ความรู้สึก
ๆอืมต้องไปเองฮะจัดทัวร์เลยไหม
คุณเม คุณเมย์ชักอยากไปอีกแล้ว
ก็ดูบรรยากาศสิเนี่ยคุณเมย์ลองดูเราค่อยๆเดินไปนะฮะแล้วร้านแต่ละร้านมันจะไม่เหมือนกันไงฮะแล้วก็
<laughs> อืม
ของในแต่ละเมืองจะแตกต่างกันไวน์แม้กระทั่งไวน์ร้อนแต่ละเมืองก็แตกต่างกันของที่ระลึกก็แตกต่างกัน
เอออันเนี้ยน่าสน
มีต้นไม้ด้วยเอามาห้อยคอเมียก็ได้
ต้นคริสต์มาสเนี่ยนะอาจารย์
เขาเรียก ผมไม่รู้เหมือนกันผมนึกว่าเขาคนเยอรมันก็ซื้อไว้คล้องคอเมีย ใช่ปะ
ออกเป็นพวงใช่ไหมอืม
เหมือนเป็นไอ้ ไปแขวนหน้าบ้านอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
นั้นใช่ไหม
mistletoe mistletoe นะเขา
อ่าอ่าอ่า
อืม
ดอกคริสใต้ mistletoe นะครับ
อ่า
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของผลไม้ผลหมากรากไม้ในเยอรมันเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยครับสั่งไปจากบางมด
นี่ <coughs> ไม่ใช่นี่คือก็เหมือนพวกหาบเล่แผงพวกแผงลอยของเขา
อันนี้เนี่ยหยุดนิดนึงครับอันนี้เนี่ย คุณ อย่าลืมว่านี่ หนังสือตามรอยทางรักเนี่ยเขียนโดยใช้เค้าโครงจากเรื่องทางรักของคุณทมยันตีหรือคุณโรสลาเลนที่เขียนมาเมื่อเกือบ50
อือฮึ
ปีก่อน
อือฮึ
ก็เป็นเส้นทางของหนุ่มสาวไปฮันนีมูนสนุกมากผมก็ทำตามรอยมา บูสบวกเนี่ยในทางรักก็มีแล้วก็สุรีนางเอกกับพระเอก ในเรื่องนั้นเนี่ยก็มาเที่ยว ที่ตลาดผัก
เที่ยวนี่อืม
เหมือนกันเปียบ50 ปีนี้แทบจะไม่เปลี่ยนผมหาโรงแรมเจอผมหาร้านอาหารเจอผมหาร้านขายผักเจอทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ตามในหนังสือเลยเหรอ
อืม
เกือบ50 ปีเพราะถึงบอกว่าเยอรมันมันเป็นอย่างนี้ฮะทุกอย่างคล้ายๆกับล็อก คือถ้าเกิดมันประสบกับ
ฟรีดโดนฟรีดเอาไว้
โดนฟรีซในทางเพราะงั้นถ้าเกิดคุณถวิลหาอยากให้มันอ่านนิยายผมเขียนเรื่องนี้ใช้คำว่าตามรอยทางรักเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยถวิลหาความเก่าก่อนอะไรต่างๆเนี่ยในเยอรมันถ้าเกิดไปที่ถูกที่ถูกทางในเมืองเขตเมืองเก่าและบรรยากาศชนบทในหมู่บ้านเนี่ยมันเหมือนล็อก หมู่บ้านผมไป 8 ปีก่อน8ปีนี้เนี่ยเรียกว่าล็อกร้านเลยเป๊ะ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 ไม่มีการเปลี่ยน
ยังไงก็อย่างนั้นอืม อืมฮึ
คนขายยังอยู่ไหมคนขาย
คนขายยังอยู่คุณป้ายังอยู่ใช่เพราะผมไปมา2 หนแล้วก็ยังเจอทุกครั้ง
อืม
ก็แกก็ไม่เคยลดให้
ก็อาจารย์ไม่ซื้อแกจะลดทำไมล่ะฮะ
คือ
กลับมาที่ตรงนี้กันครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะนี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้กับเรื่องราวของตามรอยทางรักหนังสือเล่มใหม่พี่เล็กโชว์ฮะโชว์
โชว์บ่อยๆครับ
หนังสือเล่มใหม่ของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์เพิ่งจะออกเลยนะฮะเพิ่งจะวางแผงกันนะครับมี2เล่มนะฮะเล่มแรกออกมาก่อนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็จะตามมาติดๆภายในไม่เกิน2สัปดาห์นี้นะฮะใครที่สนใจอยากจะอ่านก็จะซื้อเป็นคู่ก็ได้หรือจะซื้อทีละเล่มก็ได้เพราะว่าราคาก็เท่ากัน
อืม
ซื้อคู่ก็เท่ากันกับซื้อเล่มเหมือนกันนะ
เล่มหนึ่งเล่มสอง
แล้วก็ถ้าจะไปคิดว่าเดี๋ยวไปรอออกเป็นแพ็คคู่ช่วงงานหนังสือแล้วมันจะลดลงกว่านี้พี่วิทยาก็บอกไว้แล้วบอกว่า
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันฮะแล้วก็ออกแน่ฮะเพราะว่า2เล่มที่2ก็จ่ออยู่แล้ว
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาไปตามรอยทางรักกันต่อกับเรื่องราวของเยอรมันพักสักครู่ครับ